โปรอุดรดวงเดชาฟอร์มร้อนแรง หวดเพิ่ม แปด อันเดอร์ ผงาดขึ้นมาเป็นผู้นำในวันที่ สอง กอล์ฟสิงห์หัวหินโอเพ่น สองพันสิบหก ที่สกอร์ สิบ อันเดอร์พาร์ หนึ่งร้อยสามสิบสอง การแข่งขันสิงห์ออลไทยแลนด์กอล์ฟทัวร์ สองพันสิบหก สนามที่ สอง co-sanction กับอาเซียน พี จี เอ ทัวร์ รายการสิงห์หัวหินโอเพ่น สองพันสิบหก ชิงเงินรางวัลรวม สอง ล้านบาท แข่งขันระหว่างวันที่ ห้าถึงแปด พฤษภาคม ที่สนามกอล์ฟหลวงหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ วันที่ สอง ของการชิงชัยปรากฏว่า โปรอุดรดวงเดชานักกอล์ฟจอมเก๋าวัย สี่สิบหก ปี จากเชียงใหม่ออกรอบทางหลุมที่ หนึ่ง ด้วยสกอร์ สอง อันเดอร์พาร์ หกสิบเก้า รอบนี้ฟอร์มร้อนแรงทำสกอร์ไป เจ็ด อันเดอร์พาร์ หกสิบสี่ โดยเก็บไปได้ แปด เบอร์ดี้ โดยได้เบอร์ดี้ติดต่อกันที่หลุม หนึ่ง สอง สาม และหลังจากนั้นมาเก็บได้ที่หลุม เจ็ด หลุม แปด หลุม เก้า หลุม สิบ และปิดท้ายที่หลุม สิบสาม โดยพลาดเสียไปเพียง หนึ่ง โบกี้ที่หลุม สิบหก สกอร์รวม สอง วัน สิบ อันเดอร์พาร์ หนึ่งร้อยสามสิบสอง ขึ้นมาเป็นผู้นำ ขณะที่โปรพรหมมีสวัสดิ์ผู้นำวันแรกออกรอบที่สกอร์ สี่ อันเดอร์พาร์ หกสิบเจ็ด โดยรอบนี้ทำสกอร์ไปอีก สี่ อันเดอร์ โดยได้จาก หนึ่ง อีเกิลที่หลุม สิบห้า และ สี่ เบอร์ดี้จากหลุม หนึ่ง หลุม สิบ หลุม สิบสาม และหลุม สิบสี่ แต่พลาดเสียคืนไป สอง โบกี้ที่หลุม สาม และหลุม สิบเจ็ด สกอร์รวม สอง วัน แปด อันเดอร์พาร์ หนึ่งร้อยสามสิบสี่ รั้งอันดับที่ สอง ตามหลังผู้นำเพียง สอง สโตรก อันดับ สาม เป็นโปรอภิสิทธิ์นิ่มนวล สกอร์ เจ็ด อันเดอร์พาร์ หนึ่งร้อยสามสิบห้า ส่วนโปรหมายประหยัดมากแสงตกมาอยู่อันดับที่ สี่ สกอร์ หก อันเดอร์พาร์ หนึ่งร้อยสามสิบหก หลังจบรอบ สอง ได้มีการตัดตัวนักกอล์ฟที่สกอร์ สาม โอเวอร์พาร์ หนึ่งร้อยสี่สิบห้า มีนักกอล์ฟเข้ารอบทั้งหมด หกสิบสี่ คน โดยหนึ่งใน หกสิบสี่ คน โปรบุญชูเรืองกิจนักกอล์ฟจอมเก๋าวัย หกสิบ ปี ที่ได้ร่วมลงเล่นในรายการนี้ สามารถผ่านการตัดตัวได้อีกด้วย โดยทำสกอร์ไปที่อีเวนต์พาร์ หนึ่งร้อยสี่สิบสอง ครับ สำหรับการแข่งขันในวันที่ สาม กลุ่มแรกออกสตาร์ทเวลา เจ็ดนาฬิกาสามสิบ นาที ส่วนกลุ่มผู้นำประกอบไปด้วยโปรอุดรดวงเดชา โปรพรหมมีสวัสดิ์ และโปรอภิสิทธิ์นิ่มนวล เริ่มเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบ นาที สุพจน์ ลัพยเมธาถ่ายภาพ เจษฎาเถื่อนเฉยรายงานจากหัวหิน ประจวบคีรีขันธ์ครับ